สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel ค่ะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้มาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง 6 ประโยชน์ของการวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ แน่นอนค่ะ การออกกำลังกายย่อมดีต่อสุขภาพนะคะ เราควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 15 นาทีต่อวันก็ยังดีนะคะ มาฟังกันเลยค่ะว่า 6 ประโยชน์ของการวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะคะ ระบบไหลเวียนเลือด ปอด หัวใจทำงานดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ป้องกันโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ กระดูกแข็งแรงขึ้น ลดสภาวะโรคกระดูกพรุนค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ กระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ข้อที่ 5 นะคะ คุมน้ำหนักค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ดูคลิปสาระน่ารู้แบบนี้แล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้ ดูแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ B-MED Channel นะคะ สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน